หรือพระองค์เรียกสี่ธาตุนี้ว่าจัตตโสวิญญาณัตถิติโย สี่ วิญญาณที่ตั้ง หรือที่ตั้งวิญญาณสี่ ดังนั้นจิตของเราจะไปรับรู้อยู่ในสี่ธาตุ เวียนวนอยู่ในสี่ธาตุไม่เลยไปจากนี้ไปได้ การปล่อยวางเราต้องปล่อยวาง ทั้งหมดเพื่อให้จิตหลุดจากการ ผูกติดกับอารมณ์ทั้งสี่นี้ หรือว่าธาตุทั้งสี่นี้ ต้องให้มันหลุดออกมา แต่นี้ด้วยความที่เรา มีอนุสัยในการสร้างภพสร้างชาติตลอด ตลอดการยืดยาวนาน มันเลยเป็นความยากที่เราจะสลัด ไม่ให้จิตไปผูกกับสี่อารมณ์นี้ เราจึงต้องค่อยๆทำด้วยการ เอาจิตมาผูกกับหนึ่งอารมณ์ แล้วก็ ละทิ้งอีก สามอารมณ์ที่เหลือ หรือสามธาตุที่เหลือ หรือสามที่ตั้งวิญญาณที่เหลือ แล้วเอามาอยู่กับที่ตั้งเดียว ด้วยการเอามาอยู่กับที่ตั้งเดียวนี้ จะทำให้เราเห็นสัจจะความจริงคือ ตัวจิตที่มาตั้งอยู่ในที่ตั้งเดียวเนี้ย มันจะไม่อยู่ตลอด อ พอรับรู้ปุ๊บ นั่นคือมีการเกิดที่สุดก็ต้องมีการดับ พอดับมาแล้ว ด้วยความคุ้นเคยความเคยชิน มันก็จะไปเกาะ จิตดวงใหม่ ซึ่งกว่าจะเป็นจิตได้ก็อย่างที่เราทราบก็ต้องไปเกาะมโนโน้มไป ชนฉากเป็นความรู้แจ้งคือวิญญาณแล้วผูกติดอารมณ์ไปเป็นจิต ธรรมชาติที่ มีการเกิดขึ้นดับไปอย่างนี้ ถ้าใครเห็นก็ชื่อว่า มีความรู้อันเป็นอริยะเป็นความรู้อันประเสริฐ นั่นคือเรากำลังเห็นสัจจะความจริงของสิ่งที่เรียกว่าจิต แล้วก็ อารมณ์ต่างๆที่จิตไปรับรู้ ว่ามันมีการเกิดขึ้นมีการดับไปมีการเกิดขึ้นมีการดับไป พอเราเห็นมันเกิดขึ้นมันดับไปมันเกิดขึ้นมันดับไปบ่อยๆเราก็จะรู้ว่าตัวตนมันมีชั่วคราว นะ เนี่ยความจริงง่ายๆแบบนี้ เป็นความจริงจริงๆที่มันปรากฏอยู่ตลอดเวลา ตัวตนมันมีชั่วคราว มันมีขึ้นสักพักหนึ่งแล้วก็หายไป พระองค์จึงเรียก สิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นอนัตตา ตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ธรรมารมณ์ สิ่งเหล่านี้เป็นอนัตตา ตัวตนมีชั่วคราวมีแล้วดับไปมีแล้วหายไปมีการเกิดมีการดับสมุทัยและนิโรธ เมื่อเห็นความเป็นอนัตตาแล้ว เมื่อเห็นความเป็นอนัตตาของสิ่งสิ่งนั้น เห็นความเป็นอนัตตาของรูปเห็นความเป็นอนัตตาของเวทนา เห็นความเป็นอนัตตาของสัญญาเห็นความเป็นอนัตตาของสังขารเห็นความเป็นอนัตตาของวิญญาณ เราจะเกิดปัญญารู้ว่า เวลามันดับไปเนี่ย เราที่กำลังเฝ้าสังเกตเฝ้ามองอยู่เนี่ย ไม่ได้ดับ ไปตามสิ่งเหล่านี้ มันจะค่อยๆเกิดความเข้าใจ ทีแรกเราจะคิดว่า จิตมโนวิญญาณเนี่ยเหมือนไม่ดับ เป็นผู้ที่รู้อารมณ์เกิดดับ แต่พอเราเห็นอารมณ์เกิดดับเรื่อยๆเราจะรู้ว่าที่สุดแล้ว จิตมโนวิญญาณนี้ก็เกิดดับเหมือนกัน ก็จะทำให้เรามีปัญญารู้อีกว่าโอ้ มันต้องมีสิ่งที่ รู้จิตมโนวิญญาณนี้อีกทีหนึ่ง พระองค์จึงเรียกว่า เป็นผู้ที่เข้ามายึดติด ในรูปเวทนาสัญญาสังขารในวิญญาณ วิญญาเนโยฉันโท โยราโคยานันทิยาตัณหา ฉันทะอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใด ที่มีในวิญญาณ นะตัตระสัตโตตัตระวิสัตโตนะ การที่ ยึดติดแล้วนะการผูกพันแล้วการคล้องแล้วเนี่ย นะซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็คือวิญญาณเนี่ยนะ ตัสมา สัตโตติวุจติ นะ ก็เรียกกันว่า นะเพราะฉะนั้นเรียกสิ่งนั้นว่าสัตว์ นะ ผู้ยึดติด